พุทธเจ้าให้เราทั้งหลายทำทาน ทานนั้นก็มีมากมาย ทำบุญทำกุศลก็มีมากมาย มีหลายวิธีการ แต่ที่พระพุทธองค์นั้นให้บรรดามนุษย์ผู้มีปัญญาได้รู้ว่าแท้ที่จริงแล้ว เมื่อเรามี เจตนาเราก็ควรจะได้รับพลังอันยิ่งใหญ่ ก็จึงเป็นผู้ที่ได้บอกกล่าว เป็นผู้ชี้ช่องชี้ทาง ให้ได้เห็นว่าบัดนี้มนุษย์ทั้งหลายทั้งปวง ถ้าเธอทั้งหลายอยากจะเป็นผู้ได้บุญ ก็ควรจะหาแหล่งที่จะทำให้เกิดเป็นนาบุญ ทำให้เกิดความ <coughs> ผาสุก ทำให้เกิดความเจริญก้าวหน้า เหมือนกับบรรดาผู้คนที่ลงทุนทั้งหลายทั้งปวงได้ค่าตอบแทนอันเล็กน้อย หรือบางทีก็ขาดทุน นั่นก็แปลเพราะว่าเรานั้นไม่ได้พิจารณาตามคำสอนพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็จึงได้เป็นผู้ที่บอกกล่าวว่าบัดนี้ได้มีพระรัตนตรัยได้เกิดขึ้น และเราทั้งหลายทั้งปวงไม่มีโอกาสที่จะบำเพ็ญเพียร ไม่มีโอกาสที่จะได้ศึกษา ก็มีโอกาสทำทาน